รีวิวครับทางฟิลิปปี Inzaghi มาพร้อมกับ skill อย่าง Phenomenal Finishing นะครับถ้าอัพตันรวม booster เรียบร้อยนาการที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ว่าเราสามารถอัพให้ตัน หนึ่งร้อยสอง ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะค่าพลังที่โดดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ การจบสกอร์แล้วก็การทำเกมรุกดูที่การทำเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบเก้าโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยก็กลางๆนะไม่ได้ดีมากครับจ่ายบอลนี่จัดว่าแย่เลยอากาศยานใช้ได้นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของ Kicking Power Balance และก็ Stamina เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ กว่านะเกือบ เก้าสิบ เลยถือว่าดีเลยนะฮะทีนี้นะผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังกับร่างแจกฟรีให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าร่างแจกฟรีเนี่ยมีในส่วนของการทำเกมรุกจบสกอร์คมกว่านะครับแล้วก็ speed ต้นที่ดีกว่า แต่ว่าร่างนี้นะฮะจะมีในค่าพลังส่วนอื่นที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็มากนะก็อย่างว่านะร่างหนึ่งฟรีร่างหนึ่งเปิดนะก็ร่างเปิดย่อมดีกว่าอยู่แล้วอันนี้นะผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าอีกหนึ่งร่างนะครับที่ตันหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นได้ว่าร่างเก่าเนี่ยโอ้โหสองร่างเลยที่มาเปรียบเทียบเนี่ยมีการทำเกมรุกที่เยอะกว่านะร่างเก่าร้อยสองเลยนะครับจะเห็นได้ว่าค่าพลังส่วนอื่นอย่างการจบสกอร์ตั้งเตะปั่นโค้งลูกโหม่งนะครับจะดีกว่าแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยจะมี dribbling นะที่เยอะกว่าพอสมควรเลยมากเลยนะฮะแล้วก็ความเร็วนะครับ speed นะฮะความแข็งแกร่งที่ดีกว่าก็สองร่างนี้ผมว่าก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเลือกร่างหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบร่างใหม่มากกว่า สำหรับแนวทางการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Inzaghi ให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้น แล้วก็ตัน หนึ่งร้อยสอง นะก็ถ้าอยากจะตัน หนึ่งร้อยสอง เนี่ยไม่มีอะไรยากนะก็แค่ใช้กับโค้ช booster นะอย่างชาบี้ก็ได้นะหรือโค้ชคนอื่นก็ยังได้เหมือนกันนะก็ หนึ่งร้อยสอง นะในส่วนของวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยให้มันอาจจะดีขึ้นนะเก่งขึ้นเนี่ยผมแนะนำแนวทางแรกเนี่ยก็คือลดในเรื่องของ shooting ลงนะแล้วก็ passing เนี่ยมันน้อยอยู่แล้วก็ออกไปได้นะครับ shooting เนี่ยแล้วเราก็เอาแต้มที่เหลือนะไปเพิ่มในส่วนของนะครับอากาศยานก็ได้นะแบบนี้เนาะเผื่อใครอยากจะเล่นแบบเปิดโหม่ง gaming นะครับแบบนี้เนาะให้เป็น หก หรือนะถ้าเกิดไม่ได้คิดจะเปิดโหม่ง gaming และก็ไปเพิ่มในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลแบบนี้ก็ได้นะทำให้การเลี้ยงบอลเนี่ยมันดีขึ้นนะก็อาจจะเหมาะกับสไตล์อย่างเอ่อ goal poacher นะซึ่งผมชอบแบบหลังสุดเนี่ยมากกว่านะครับก็ตันหนึ่งร้อยสองนะร่างนี้ผมว่าน่าสนใจนะก็ Inzaghi เนี่ยเป็นตัวทีเด็ดนะเหมาะกับพวกสาย super sub หนำซ้ำเนี่ยยังมี Phenomenal Finishing ด้วยโอ้โหผมว่านะลงเป็นยิงนะครับลงครึ่งหลังนะทำเกมรุกตึงๆแบบนี้ความเร็วแบบนี้จบสกอร์คมๆแบบนี้เหมาะมากเลย super sub